อ่าว ณิชา ณัฏฐณิชาไม่ขอเรียกโตโน่ว่าเฟ้นเล้วสรุปตอนนี้เป็นอะไรกัน เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ตอนนี้มักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักๆออกมาให้แฟนคลับได้ชมกัน สำหรับโตโน่ภาคิน และนางเอกรุ่นน้องณิชา ณัฏฐณิชา โดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณิชา ได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ว่า สำหรับณิชาคำว่าเฟ้นมันไม่มีความหมายอะไรเลย เป็นความมั่นใจของคนสองคนมากกว่า แต่บอกไม่ได้ว่าหนักโน่นแค่ไหน สุดท้ายมันคือความรู้สึกจริงๆที่เร ราเจอกันที่เรารู้จักกันและมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้าง เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องที่โตโน่เป็นผู้ชายมีตำหนิ ณิชาเองก็ได้เผยว่าไม่ได้สนใจเรื่องราวที่ผ่านมา แต่สนใจเรื่องในปัจจุบันมากมาย คนเราเจอเรื่องผิดพลาดเขาเจอเรื่องไม่ดีแต่เขาใช้ชีวิตอย่างไรในวันนี้ มันไม่มีคำว่าดีพอแต่มันมีเพียงคำว่าพอดี ถ้าวันนี้พี่โน่คือคำว่าพอดีของณิชา โตโน่คือคนหนึ่งที่เรารักและห่วงใย คู่เราไม่มีมาบอกว่าเป็นแฟนกันนะแต่เราใช้ความรู้สึกและการกระทำมากกว่า